อุ้ยเหี้ย สวัสดี ใช่ครับ คุณแหละ Silksong เกมที่เปิดตัวครั้งแรกทำให้ร้านค้าในหน้า Steam แม่งล่มไปกี่ชั่วโมงวะ อันนี้จำไม่ได้ แล้วก็แน่นอนว่าถ้ากระแสเกมมันดังขนาดนี้แล้วทำไมผมจะไม่ก่อไว้จริงปะล่ะ ผมก็เลยพับโปรเจกต์ Assassin's Creed Odyssey ที่ผมกะว่าผมจะทำให้จบก่อน แต่ว่าผมเห็นกระแสเกม Hollow Knight Silksong มันดังมากเกินไปก็เลย จัดมาแล้วครับ แต่ผมไม่ได้จัดในราคา Steam นะ ผมเติม Xbox Game Pass แน่นอนนะผมได้เล่นทั้ง Hollow Knight และก็ Hollow Knight Silksong แต่ตอนนี้ผมเล่น Hollow Knight Silksong ก่อนเฮ้ยเหี้ยมันแรงไอ้สัส เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ อ๋อใช่ว่าผมเล่นมาแล้วเพราะกระแสเกมมันดังมาก และนี่ก็จะเป็น gameplay ไม่ใช่ gameplay กูไม่ได้อัด gameplay ไอสัตว์ และคลิปนี้ได้เป็นคลิปรีวิว กึ่งกึ่งรีวิวจริงๆได้เป็นคลิปความรู้สึกที่เล่นครั้งแรกมากกว่า ได้เปิดเกมมาสิ่งแรกที่เราเจอก็คือบทความอะไรสักอย่างที่เอาจริงๆผมแปลไม่ออกแล้วก็ใช่หลายๆช่องเขาอาจจะทำไปแล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าผมจะข้ามไปแล้วกัน และไม่กี่วินาทีต่อมาเราก็จะได้เห็นตัวละครหลักของเราฮอร์เน็ตถูกขังอยู่ในกรงอะไรสักอย่างที่กำลังโดนพาไปที่สักที่และอยู่ดีๆก็มีผีเสื้อหรือหิ่งห้อยวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นมันเรืองแสงได้มาเกาะที่กรงของตัวละครหลักเราและใช่อยู่ดีก็มีแสงพางซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวละครหลักของเราสามารถใช้พลังของตัวเองได้และแน่นอนว่ามันมีด้ายมาพันที่สะพานกับกรงอย่างนี้ก็ไม่ต้องสืบว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไอสัตว์สะพานพังฮอร์เน็ตทำเหี้ยอะไรลูกแต่ใช่ถ้าหากว่าฮอร์เน็ตไม่ทำอย่างนี้เราก็จะไม่มีเกมนี้ให้เราเล่นยังไงล่ะ ต่อมาเกมจะให้เราเห็นว่าตัวละครหลักเราหลับและเกือบตายเพราะดาบตัวเอง ตอนนี้เป็น tutorial ของเกม เกมจะให้เรากด O เพื่อเป็นการฮิวเลือด และก็ใช่ มันเป็น tutorial เดินเดินไปเดี๋ยวก็มันก็สอนเองว่าทำอะไรได้ เพราะงั้นผมจะข้ามจุดนี้ไปแล้วกัน ต่อมาฮอร์เน็ตจะได้เห็น monster ตัวแรกของเกมนี้ ใช่ เป็นหนอนน้อยน่ารักที่เรามันไม่น่าทำอะไรกับเราได้ แต่ทุกคนอย่าดูถูกมันนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ทำกูตายมาแล้วประมาณ2-3รอบได้ พอเดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำซึ่งเกมจะให้เรา parkour ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาทางออกไปให้ได้ แต่ใช่ ตรงนี้กูติดอยู่ประมาณ10นาทีได้เพราะกูโง่ไอ้ห่ากูหาทางขึ้นไม่เจอ แล้วตรงนี้เกมก็จะแนะนำ monster อีกประเภทหนึ่งให้เรานั่นคือ monster ประเภทบิน ซึ่งวิธีสู้ก็ง่ายๆครับรอมันลงมาแล้วก็ตีแค่นั้นเลยนี่ก็เป็นมอนอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีผมขอเรียกว่า fidget spinner แล้วกันนะมันหมุนๆแล้วก็ตี แต่วิธีสู้ง่ายๆก็แค่ตีหลบตีหลบตีหลบ ตั้งแต่กูเล่นมากูเจอแม่งรอบเดียวแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเห็นมานั่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันคือจุด save แล้วถ้าหากว่ามีจุด save ต่อไปต้องมีอะไรครับ ใช่ เดาเลยลาน boss fight ไอ้ห่า
เรากูเล่นใน Xbox Game Pass เหมือนนี่จะเป็นลานบอส ผมโอ้ยไอ้เหี้ยเดาไม่เคยผิดเลย
และใช่ sense gamer ของผมก็เดาไม่เคยผิดว่าอาหารนี่มันคือลาน boss fight ใช่และนี่คือบอสตัวแรกของเกมเรา
ตอนเมื่อกี้
มันชื่อว่า The Mother หรือแปลในไทยว่าแม่สู้กับบอสตัวนี้ก็ง่ายๆครับรอมันพุ่งมาแล้วก็ตีหลังแค่นั้นเลยครับส่วน
มาริโอไอ้สัตว์
moveset ของบอสตัวนี้ก็จะมีอยู่3ท่าครับจะมีท่าเรียกหินเรียกหนอนแล้วก็ท่าพุ่งมาแบบนี้ ซึ่งวิธีสู้ก็ง่ายๆ ใช่มันง่ายมากเลยแต่
ไอ้เหี้ย
ใช่ครับกูตายครับไอ้เหี้ย
มันอยู่ติดกันอะ
แต่หลังจากที่ตายโง่ๆเป็นหนึ่งรอบทำให้ผมอายมากผมก็เลยต้องมาตบใหม่อีกรอบหนึ่งและใช่รอบนี้ชนะมันได้แบบ easy โคตรกากเลยเด็กอนุบาลตีได้เลยสัส
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
และนั่นก็คือเนื้อเรื่องที่ผมตบบอสช่วงแรกของเกมนี้ใช่จริงๆผมเล่นถึงแค่ตัวที่2เพราะว่าพอเล่นถึงตัวที่2ผมก็รู้สึกว่าผมขี้เกียจจะเล่นแล้วผมก็อยากจะไปกินข้าวผมก็เลยพักเกมแล้วก็ยังไม่ได้อัดเพิ่มและฉะนั้นหมายความว่าคลิปนี้จะเล่นถึงแค่บอสตัวที่2เพราะฉะนั้นผมแค่จะเล่าถึงบอสตัวที่2ว่ามันเหี้ยขนาดไหนไอ้สัตว์กูติดกับแม่งเป็นชั่วโมงอะ หลังจากที่เราตบบอสตัวแรกได้สำเร็จแล้วก็เจอกับคุณป้าที่กำลังเอาไม้เคาะหัวเราซึ่งอยู่ดีแล้วเขาก็มาชวนเราคุยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเพราะผมแปลภาษาอังกฤษไม่ออกและในระหว่างทางที่เรากำลังจะไปตีบอสตัวที่2เราก็ได้เจอกับหมู่บ้าน Bone Bottom ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Bone Bottom มันคืออะไรปุ่มกระดูกหรือเปล่าหรือกูแปลผิด เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันแล้วก็จะเจอกับ NPC ในหมู่บ้านที่ซื้อของนี่หว่าแล้วดูแต่ราคากูไม่มีเงิน พอเราเดินตามทางมาเรื่อยเราก็จะเจอกับน้องสักไม่รู้มันชื่ออะไรแต่มันร้องเพลงอยู่แล้วผมจะบอกว่าเพลงแม่งติดหูมากแต่ถ้าหากคุณไม่เชื่อว่าเพลงมันติดหูคุณก็ลองฟังดูแล้วกัน แล้วพอเราเดินทางมาเรื่อยๆเราก็จะต้องกลับมาเปิดประตูให้น้องคนนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปลดทำไมแต่จริงๆก็ปลดไปเหอะจริงๆมันก็ต้องปลดนั่นแหละผมก็ไม่ช่างแม่งไอ้เหี้ยพอเดินทางมาอีกเราก็จะมาเจอกับเจ๊คนนี้ที่เป็น NPC เอาไว้ขายของไม่ใช่ขายของซื้อของกูพูดผิดมา3รอบแล้วแล้วก็จะบอกว่าไอ้เพลงของเจ๊คนนี้แม่งติดหูกว่าไอ้น้องคนเมื่อกี้พอเราเดินทางขึ้นมาข้างบนหัวเจ๊แล้วก็เจอกับเป็นบอสผมเรียกว่าอะไรแมลงสาบทะเลด้วยกันแต่ตอนแรกเราตีมันไม่ได้เพราะเราตีใหญ่ไม่เข้าเราต้องมาเอาท่า spear ผมเรียกว่า Spear of Longinus แล้วกันมันเท่ดี ซึ่งก่อนที่จะไปตีบอสตัวต่อไปผมขอแนะนำว่าคุณต้องมาหาจุด save ตัวนี้ก่อนเพราะไม่งั้นมึงเดินไกลแน่ๆเพราะกูโดนมาแล้วไงกูเดินมากิโลเลยพอเรามาถึงตัวบอสแล้วให้เราใช้ท่า Spear of Longinus แทงเส้นไหมเพื่อปลดตัวบอสออกมาให้เรามาต่อยกันเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยแค่ต้องสู้ก็จบนะเอาจริงโดยบอสตัวนี้จริงๆมันก็คือแมลงแต่ผมไม่รู้มันคือแมลงอะไรเพราะฉะนั้นผมจะขอเรียกว่ามันคล้ายๆกับแมลงสาบทะเล มันคือตัวอะไรนะอาจจะช่างแม่งเรียกแมลงสาบทะเลไปแหละแล้วบอสตัวนี้มันก็ไม่ได้สู้ง่ายบอสตัวแรกเพราะว่าตัวแม่งก็ใหญ่ hitbox แม่งก็กว้างและ damage แม่งก็แรงเอาจริงๆกูตีกับแม่งเกือบชั่วโมงคลิปกูเกือบชั่วโมงเพราะไอ้ตัวนั่นแหละเอาจริง moveset ของบอสตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณ3ท่าก็จะมีท่าที่มันปล่อยกระดิ่งท่าที่มันบินแล้วก็ท่าที่มันสไลด์ถ้าเราจริงๆเราตีมันได้แค่ท่าเดียวก็คือท่าที่มันบินเพราะว่าเวลามันบินปุ๊บมันจะหันตูดไปเราแล้วก็จิ้ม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 ซึ่งเอาจริงเสียเวลาชิบหายซึ่งเอาจริงผมตายกับบอสตัวนี้บ่อยมากจนเอาจริงผมเหนื่อยชิบหายเลยต้องสู้กับไอ้ฮาเนี่ย
ไอ้ ไม่ได้
พอผมตายบ่อยเรื่อยๆเข้าตอนนี้ผมก็ level up ผมรู้ moveset ของบอสทั้งหมดตอนนี้ผมจะตบมันตายแล้วและใช่แม่งมี phase 2แต่จริงๆ phase 2มันก็ไม่ได้เพิ่มเรื่องอะไรหรอกแค่มันเพิ่มท่ากวนส้นตีนหนึ่งท่าเฉย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเอาจริง
โอ้ยโอ้เหี้ยแม่งลงที่เดิม สวย โอ้ยไอ้เหี้ย กูเมมจะจัด
พอเราตบบอสจนตายเสร็จให้เรามาตีกระดิ่งตรงด้านหลังตรงนี้แล้วมันจะเปิดทางให้เราไปสักที่หนึ่งไม่รู้แต่มันเปิดบังไข่มันเท่มากเลย พอเนี่ยตื่นมาอีกทีก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ดูจากสถานที่ด้านหลังน่าจะเป็นใยแมงมุมดูทรงน่าเป็นรังแมงมุมถ้ากูอยู่ในนี้จริงๆนี่กูยิงตัวตายเลยเนี่ยกูไม่เอาแล้วน่ากลัว ใช่ครับแล้วซีนเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพากอะไรผมขี้เกียจจะพากแล้วเพราะงั้นก็ให้คนดู footage ลากยาวแล้วกันพอหลังจากนั้นเราจะกลับมาที่เดิมแล้วก็จะมีไอ้น้อง มันชื่ออะไรนะใช่แมลงสาบทะเลมันจะกลับมาหาเราอีกรอบแต่รอบนี้น้องมาอย่างเป็นมิตรน้องไม่ได้มาตบเราน้องกลายเป็นแท็กซี่ส่วนตัวให้เรากูก็ไม่เข้าใจได้ยังไงว่า มันเป็นได้ยังไงวะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิป Silksong จากความรู้สึกที่เล่นมาผมรู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ตอบโจทย์ gameplay ของผมมากๆเลยผมรู้สึกว่าเล่นเกมในนี้แล้วผมรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายสมองถึงแม้ว่าผมจะหัวร้อนกับบอสตัวที่2ไปเกือบครึ่งชั่วโมงเอาจริงๆผมหัวร้อนกับแม่งเกือบชั่วโมงเลยมากกว่าผมไม่เคยเล่นHollow Knight ภาคแรกผมมาเริ่มเล่นที่ Silksong แต่ผมรู้สึกว่า ผมเล่นแค่นี้ผมรู้สึกว่าแม่งสนุกจริงมันทำให้ผมอยากลองกลับไปเล่น Hollow Knight ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวกูเล่นแน่ๆเพราะกูซื้อ Xbox Game Pass มามันมีทั้ง2เกม